สวัสดีครับผมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมาย ชาแนลครับนะ วันนี้อยู่ที่บ้านยางครับผมตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เป็นงานฌาปนกิจศพนะ วันนี้หน่วยหนังกลางแปลงของนิวอรัญภาพยนตร์ครับ นี่ฮะ วันนี้สถานที่คับแคบครับผมนะลงจอ8 เมตร แต่ชุดเครื่องเสียงยังเหมือนเดิมนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม นี่เป็นงานด่วนนะครับวันนี้นะเป็นงานฌาปนกิจศพ เมื่อวานก่อนก็มีหน่วยใหญ่มาลงแล้วครับนะบิ๊กทวีชัย วันนี้นิวอรัญภาพยนตร์
อะไรตอบเรื่องมา
วันนี้ใช้ไฟฟ้านะครับนะไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะราคาหลักพัน วันนี้ระบบคุมพลังก็เป็นเมกานะครับทาร์เมกาเข้าบัน2นะครับผม นะเสียงกลาง SAE
ไป <laughs> ไม่รู้จะไปไหวไม่ไหว
วันนี้ทีมงานป๋าเลิศครับผม อาจจะระบบเต็มที่ครับผมวันนี้ นี่แฟนๆนะผมนะ FC เยอะแยะเลยวันนี้นะแฟนๆหมู่3นะ
ของตายอยู่แล้ว ใหญ่ก็ต้องมี
สวัสดี
ใหญ่ก็ต้องมีความมี
FC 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 หมู่3นี่ <laughs> นี่ตัวเกครับผมป๋าเลิศครับผม
ข่าว
นะ
FC รุ่งข่าว
ใส่หมูอีโม่งครับผมนะเป็นเท่าแก่หน่วยหนังนิวรันครับผม
ชายต่อดิ
เดี๋ยวผม FC นิวรันภาพยนตร์ครับวันนี้เยอะแยะครับผม
ลุง
วันนี้ด้านหน้าใช้บีมนะ
ลุง
ใช้บีม2ตัวด้วยกัน นะ
ลุง
วันนี้จอ3ชั้นนะจอ8 เมตร
ลุง
นิวรันภาพยนตร์บุรีรัมย์นะ ก็ถือว่ามีนะ มี จอไว้นะครับรองลูกค้านะหลายจอครับผมนะ12 เมตรก็มีครับผมนะ8 เมตรก็มี8 เมตรนานๆได้ใช้ทีนะครับนะ ฤดูกาลนี้ได้ใช้อยู่2ครั้งครับนะกับจอกระดกแล้วก็ครั้งนี้จะเป็น จอโครงครับขึ้นโครงนะ นี่ฮะ สวยมากครับผม นี่ฮะ นี่ วันนี้ชุดตู้ลำโพงนะครับผม นะอยากจะลงชุดใหญ่แต่ว่าลงไม่ได้นะ สถานที่ไม่เพียงพอ เลยลงแค่12ตู้นะครับ ปกติเราทำเพิ่มเป็นข้างละ18ตู้ นะ ข้างละ18ตู้ แต่ว่าสถานที่จำกัดครับวันนี้นะลงแค่นี้นะ เสียงกลางก็ทำเพิ่มนะครับนะเป็น เพิ่มอีกข้างละ2นะ วันนี้ยังใช้ชุดเดิมครับวันนี้นะสถานที่ไม่ได้ก็ยังใช้ชุดเดิม ถ้าเครื่องปั่นไฟนะครับผมนะสถานที่กว้างๆก็จะลงชุดใหญ่นะครับ นะงานปีนี้นะลงชุดใหญ่แน่นอนเจ้าภาพท่านใดติดต่องานก็อยากได้ชุดใหญ่นะครับนะไปชมก็ คุยกันได้ครับผมนะ ราคา ถ้าไม่รวมเครื่องปั่นนะครับผม ราคาหลักพันนะ ถ้าใช้เครื่องปั่นไฟก็หมื่นต้นๆครับ นะหมื่นต้นๆนะใช้ระบบเครื่องปั่นไฟครับ สำหรับทีมงานนิวรันภาพยนตร์นะ ยังใช้ป้ายรุ่นเก่านะครับนะ เรียกว่าอนุรักษ์ของเก่าเอาไว้นะครับ รุ่นเก่าคลาสสิกนะครับผมนะ เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลง แบบใหม่ก็สวยนะครับแต่ว่านะแบบเก่าจะเป็นมนต์เสน่ห์มากกว่านะ สำหรับหนังกลางแปลงครับผม นี่ฮะ ใช้สีป้ายด้วยกันนะ ด้านบนจะมีไฟข้างข่าว นะขึ้นจอแล้วครับผมนะจอ8 เมตร นะเข้ากับโครงครับผมรับกับโครงพอดีเลยนะ จอ8 เมตรนะ
นอกมีหนึ่งปีนี่
ฝั่งนู้นนะฮะเสียงกลาง ยังอยู่ด้านล่างนะฮะ เสียงกลางอยู่ด้านล่าง อันนี้กำลังดึงผ้าจอครับนะ
มันจับมาเลยนะ31กรอย
กำลังขึ้นผ้าจอกันอยู่นะพนักงานขึ้น2คนนะครับนะซ้ายขวา
นู่นน่ะ31มันจับมาเลย31กรอย
ไม่ค่อยได้ใช้นะครับจอเป็นเม็ดนะ ส่วนมากจะใช้จอ12 เม็ดเป็นส่วนใหญ่ครับผม แต่วันนี้ก็ มีความสนุกสนานนะมอบความสนุกสนานด้วยดีเจหนุ่ม นะประจำทีมงานนิวรันภาพยนตร์ นะวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของดีเจหนุ่มครับผมนะสำหรับทีมงานนี้นะ นิวรันภาพยนตร์ นะ ทุกวันนี้หนังกลางแปลงนะครับผมต้องใช้ดีเจนะเพื่อเป็นการดึงดูดนะคนเข้าชมนะ
เลงสันเลงสัน
อันนี้เสียงกลางนะครับ เสียงกลาง ดอก 12 นิ้วนะครับ 8 ดอก ตู้ละ 2 ดอกนะ ด้านบนจะเป็นระบบฮอนนะครับผม นะเป็นลำโพงฮอน คือเก่าพี่น้อง ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับผม แต่ว่าทำเพิ่มจำนวน นะเพิ่มจำนวนเพิ่ม power นะ เสียงกลางก็จะรวมฮอนด้วยก็จะเป็น 7 ตู้นะครับผม 7 ใบ นะเสียงกลาง ถ้าสถานที่คับแคบก็จะประมาณนี้ครับผมในใช้ประมาณตัวเก่านะตัวเดิมที่เคยใช้ที่แล้วนะครับผม ด้านบนยังเป็นไฟค้างคาวนะครับ
มันมุมลิงแต่ตะบ้องนี่ธรรมดามาแต่อยู่โจทย์
จอ8 เมตรจะขึ้นง่ายครับผม จอ 12 เมตรก็ขึ้นง่ายนะครับนะ ไม่หนักจนเกินไปนะ ถ้าใหญ่กว่านั้นนะครับหนัก นะ บรรยากาศช่วงก่อนลอง sound check นะครับนะกำลังเตรียมระบบไฟนะ
นาเวียนเลยนะ เฮ้ยมันโมรูบองไหนวะ เยี่ยปะปะนะ
เดี๋ยวเรารอชมคลิปกันนะลอง เครื่องเสียงหรือว่า sound check ครับผมของทางนิวรันแล้วกันครับผม คลิปนี้ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับนะ
ปากกันให้บองตะดอเลย